When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
เอาละครับ ก็คลิปนี้ผมจะลองใช้จี้ตัว B มาอัพ H บวกกันดูครับว่าจะติดสักกี่อันครับ อันที่1โอ้ไม่ติดที่2ไม่ติดเลย3ไม่ติด4 5ไม่ติดสักอันนึงเลยครับ ผมจะลองตัว A บ้างครับ ไม่ติดอีกแล้ว นี่ติดแล้วครับบวก2ไม่ติดบวก3ไม่ติดด้วยครับ ก็ได้แค่บวก2ครับ คราวนี้ผมจะลองใช้สูตรครับ ใช้ A บวกแล้วก็ A แล้วก็ A บวกครับ อันที่3ติด4ติด5ติดครับสุดยอดมาเลยครับ ติดทั้ง3อันครับ นี่ครับได้บวก5มาแล้ว ต่อไปก็เรามาทำเป็นบวก7กันเลยครับ นี่บวก7ไปแล้วครับสุดยอดไปเลยครับ ก็จะเป็นการละลายทองเล่นนะครับ ก็เป็นรายการใหม่ผมเองครับ หลังจากที่ทำ EP แรก EP 2 มาแล้วครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 3 ครับเป็นละลายทองครับ ซึ่งจาก EP แรกผมมีทองถึง 20 ล้านครับ ตอนนี้เหลือเพียง 8 ล้านกว่าๆครับ ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆครับ มาเปลี่ยนออฟกันเลยครับ ได้ออฟไม่สวยเลยครับ จะเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูอีกครั้งครับ ครั้งละ 100,000 ทอง ยังไม่สวยอีกครับออฟ ก็จะใช้จี้เฮดต่อไปครับเป็นหมูทองคำครับ โอเคครับสงสัยจะได้ออฟเดิมแล้วครับ เอาตัวนี้ไปก่อนครับ ก็ขอบคุณและรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์และปุ่ม Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของผมนะครับ ขอบคุณครับ Thanks for watching ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ เชียร์ปืนครับ